เอากาสวัสดีนะครับเพื่อนๆเนาะเอาเฮากะสิมาเบิ่งเลขสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเพิ่นขอมานะครับเนาะเลขสูตร2ตัวบนนะครับ2ตัวบนนะครับเนาะเลขสูตร5ตัวนะครับก็คือสูตร5ตัวนะครับเนาะนะครับผมอันดับแรกนะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปแก้เลขให้เพื่อนๆอีกแล้วนะครับเนาะผิดอีกแล้วนะครับผิดอีกแล้วนะครับในตัวนี้นะครับเนาะ <laughs> โอ้ยเงือดหัวสิแตกนะครับเนาะ นะครับก็คือหลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน3สูตรนี่นะครับ3สูตรนี้ สูตรที่3นี่เราเขียนผิดนะครับสูตรที่3เราเขียนผิดนะครับสูตรที่3คือตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่3นี่เขียนผิดนะครับเพื่อนๆขอโทษเพื่อนๆหลายๆเด้อนะครับแต่ที่มาเที่ยวแก้อยู่นี่ก็ปวดหัวคือกันนะครับเพื่อนๆเนาะขอบคุณคุณแม่นครพนมนะครับเพื่อนว่าโอ้ยไปสั่นว่าเฮ็ดเลขก็บ่ถึกไปสั่นว่าโอ้ยมานายไปสั่นว่านายนายไปสั่น <laughs> นี่ ครับมันจะบวก2ตัวเดียว บวก1บวก1ได้เท่าไหร่บวก1บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1มันก็เลี่ยงแต้มไปนะครับมันมีบวก2อยู่ตัวเดียวนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดผิดนะครับ <laughs> สูตรนี้ก็เฮ็ดผิด มันจะได้สมมติว่ามันได้7นะครับเนาะ5บวก2เป็น7แล้วก็8 9 0นะครับตัวนี้3บวก2เป็น5แล้วก็6 7 8 <laughs> โอ้ เป็นไปได้จังไดเลยเนี่ย เป็นไปได้จังไดนะครับ สูตรเขามีเธอเลยอยู่บ้านเมี่ยงเขาก็เขียนมาเนี่ยเขาเขียนมาทุกงวดทุกงวดทุกงวดเขาก็เขียนเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปเลยจะของอีหยังมา57ว่าซั่นว่า3 5 6 7 8บ่เป็น3 5 7 3 5 6 7 8นะครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ3 5 6 7 8มันบ่เป็น3 5 7มัน3เอ้ย3 5 6บ่เป็น3 5 7 3 5 6 7 8อู้ อยากผาก <laughs> เป็นไปได้หรือนี่นะครับเนาะแก้นะครับ มันจะต้องได้5 6 7 8 5 6 7 8ไม่ใช่5 7 8 9มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ บ้านเมียงก็เขียนมานี่นะครับเนาะ1 2 3 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 8มันถึงที่ทึก นะครับ เดี๋ยวได้เขียนใหม่นะครับเนาะ6 7 8 6 7 8เพราะว่ามันได้ตัวเก่าเลย นะครับตัวนี้ได้5 6 7 8นะครับมันบวก2ตัวเดียวนอกจากนั้นบวก1เมิดนะครับเนาะเขาเต้นขวมเสยนะครับนะ3 5 7 8 9พะนะ3 5 7 8 9บืด ยุ้ย ไม่เถือกไม่นะครับไม่เถือกนะครับไม่เถือกนะครับเนาะ3 5 6 7 8ถูกต้องนะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะแก้นะครับแก้เลยนะครับเนาะสูตรที่3นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเนาะ3 3 5 6 7 8บู จังที่ถือ นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเดี๋ยวมาแกะ มันจะต้องได้ตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้มันก็เป็นสูตรของเขาต่างหากนะครับตัวนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่4นะครับสูตรที่4นะครับตัวนี้สูตรที่4สูตรนี้เป็นสูตรที่4นะครับสูตรที่4คือตัวนี้ นะครับมันก็เป็นสูตรของเขาเฉพาะนี่คือสูตรของเขานี่ครับสูตรของเขาเนี่ยมันจะถูกแล้วนะครับเนาะนี่นะครับนี่นะครับ1 2 4 5 6 7 8 9ครับ1 2 4 5 6 7 8 9อันนี้ก็สูตรที่สูตรของเขานะครับคือสูตรที่2นี้ นะครับสูตรของเขานี่มันต้อง5 6 7 8นะครับ เพราะว่า มันมีเลขอยู่7ตัวตัวนี้8ตัวตัวนี้8ตัวตัวนี้7ตัวนะครับถูกต้องนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะบ้านที่นี่นะครับเนาะถ้าเฮาเสมาจับนะครับเนาะเลข7มันก็ยังมี3ตัวอยู่นะครับเพราะว่ามันยังมี7ตัวเดิมนะครับเนาะนะครับเลข8ก็ยังมีอยู่ตัวเดิมนะครับเนาะ นะครับ5 7 8 9นะครับเนาะก็7ก็ยังมี3ตัวเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 7ก็ยังเดิมนะครับ8นะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับก็คือ8 8 8ก็ยังมี8เหมือนเดิมแต่ตัว9นี่นะครับตัว9แต่ก่อนมันมี7 8 9นะครับมันก็จะไม่มี9นะครับเนาะมันจะไม่มี9เพราะว่าเฮ้าบวกผิดมันเลยมี9เฮ้าบวกถึงแล้ว9บ่มีเพราะฉะนั้นเลข9ก็จะมีอยู่เพียง2สูตรคือสูตรที่1และสูตรที่2สูตรที่3จะไม่มี9นะครับเพราะฉะนั้นตัว9ตัวนี้ก็จะ ตัดไปนะครับเพราะว่าไม่ชน3สูตรนั่นเองนะครับในหลักหน่วยตัวนี้เฮาก็สิได้8 1 2นะครับ เพราะว่าเลขมันจะชนกันไปที่4ตัวนะครับ ก็คือ1 2 7 8 7 8 1 2นะครับ7 8 1 2 9ไม่มีนะครับเนาะก็จะได้ออกมาเป็น4ตัว7 8 1 2ตัวนี้ก็จะได้จับคู่กันเป็น16คู่นะครับ9ไม่มีนะครับตัว9นี่ก็ตัดไปนะครับตัว9นี่ตัดไป นะครับตัว9นี่ตัดไปนะครับเนาะก็จะเหลือ16คู่นะครับเหลือเลข16คู่เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับตัว9ก็ตัดไปนะครับตัด9ไปนะครับ ตัวที่มี9ก็ตัด1 9 3 9 4 9 5 9ตัด9ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลืออยู่16คู่นะครับ เนาะนะครับตัดเก่านะครับเนาะก็จะเหลืออยู่16คู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะลบตัวเก่าเนาะ นะครับก็จะเหลือ16คู่นะครับ ตัด9ไปก็จะเหลือ16คู่นะครับเนาะเพราะว่ามันจะได้1 7 1 8 1 1 1 2 3 7 3 8 3 1 3 2 4 7 4 8 4 1 4 2 8 7 8 8 8 1 8 2นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมเอาแก้เป็นเรียบร้อยนะครับสำหรับหลักหน่วยสูตรที่3นี่แก้แล้วได้เลข4โตนะครับเนาะเอาโอเคนะครับเนาะจับได้16คู่นะครับเดี๋ยวเราสีมาเบิ่งเลขสูตรหลัก10หลักหน่วยบนสูตร5โตเลยนะครับเนาะนะครับผมเฮากาซีมาเบิ่งในสูตรนี้นะครับในการประมวลผลในสูตรที่1นั่นนะครับเนาะใช้หลักแสน บวกหลักพันบวกหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างบวก7คงที่ได้เท่าไหร่บวก1บวก2บวก1บวก1นะครับ แล้วก็สูตรที่2เนี่ยครับใช้หลักหมื่นบวกหลัก10ล่าง2ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวก2คงที่ได้เท่าไหร่บวก4บวก5บวก2บวก1นะครับสมมุติว่าได้2นะครับ2บวก4ก็จะเป็น6 6บวก5เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4แบบนี้นะครับเนาะนะครับ เอาสิมาเบิ่งใน งวดนี้นะครับเนาะมันสิได้เป็นตัวใดนะครับสำหรับงวดนี้กลับมาได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ไปที่คู่12นะครับ1 2 8 1 2ไปที่คู่12งวดต่อมา202ไปที่คู่02นะครับแล้วงวดต่อมานะครับเนาะ4 4 6ไปที่คู่46นะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับไปที่คู่5 1 5 1นะครับงวดต่อมาไปที่คู่90 90นะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมานี่ไปที่คู่97นะครับ97เนาะออก97นะครับแล้วงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะเฮาการนำเสนอเพื่อนๆไปนะครับในสูตรนี้ก็คือได้ไปที่0 1 3 4 5นะครับสูตรที่2ได้6 0 5 7 8กะไปที่คู่57นะครับเนาะ57นะครับ57ตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่ สำหรับในงวดนี้จะได้เป็นตัวใดนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับจะได้เป็นตัวใดเฮาสีมาประมวลผลนะครับไปพร้อมกันกับเพื่อนๆนะครับเนาะ เฮาสิบวกไปเลยนะครับเนาะบวกกันไปเลยหลักแสนบวกหลักพันนะครับตัวนี้ หลักแสนบวกหลักพันบวกหลักสิบล่าง บวกหลักหน่วยล่างบวก7คงที่นะครับเนาะก็สิบวกไปเลยนะ3บวก6ก็จะเป็น9 9บวก8เป็น7นะ7บวก5เป็น2 2บวก7นี่เป็น9นะครับเป็น9นะครับเพื่อนเนาะได้9นะครับตัวที่1ได้9นะครับได้9นะครับ9แล้วก็บวก1ก็จะเป็น0นะครับ เป็น0 0แล้วก็บวก2นะครับบวก2จะได้2นะครับ2บวก1ก็จะเป็น3 3บวก1จะเป็น4จะได้9 0 2 3 4นะครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่2นะครับสำหรับสูตรที่2นั่นนะครับใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นก็เลข5นะครับ บวกหลัก10ล่าง2ครั้งก็เลข8นะครับ8 2เทียก็เป็น6นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างเป็น5นะครับเนาะบวก2คงที่บวกกันไปเลย5บวก6นะครับ8บวก8เป็น6 5บวก6เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก2เป็น8นะครับ ได้8นะครับ ได้8นะครับ นี่นะครับเนาะได้8ถ้า8นะครับเนาะ8บวก4นะครับเนาะ8บวก4นะครับ8บวก4ก็จะได้2นะครับ ตัวที่1นะครับ8บวก4นะครับ ตัวต่อไปบวก5นะครับ8บวก4เป็น2 2บวก5เป็น7นะครับ เป็น7นะครับ7แล้วก็บวก2นะครับ7บวก2ก็จะเป็น9นะครับ9บวก1ก็จะเป็น0นี่นะครับ ตัวนี้นะครับบวก4บวก5บวก2บวก1นะครับนี่นะครับเนาะ บวก4บวก5บวก2บวก1นะครับ บวก4บวก5บวก2บวก1นะครับได้ไปที่9 0 2 3 4ในหลัก10หลักหน่วยได้ไปที่8 2 7 9 0นะครับถ้าเราเอามาเทียบนะ ถ้าเราเอามาเทียบ นะครับ ถ้าเราเอามาเทียบกับหลัก10ของเรานะครับเนาะหลัก10กับหลักหน่วยของเรานั้นนะครับหลัก10ได้ไปที่1 3 4 8 1 3 4 8เนาะนะครับ1 3 4 8นะครับเดี๋ยวเราเขียนเส้นนี้เลยครับ1 3 4 8หลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนั้นได้ไปที่7 8 1 2 7 8 1 2เนาะ7 8 1 2นะครับ ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ ได้ไปที่9 0 2 3 4หลัก10 9 0 2 3 4นะครับ9 0 2 3 4เลขตัวนี้เป็นเลข5โตนะครับสำหรับหลักหน่วย ได้ไปที่8 2 7 9 0 8 2 7 9 0 8 2 7 9 0นะครับ8 2 7 9 0นะครับถ้าตัวชนนะครับเนาะตัวชนนะครับตัวนี้นะครับในหลัก10นี่จะชนไปที่3ตัวนะครับ จะชนไปที่2ตัวนะครับจะชนไปที่2ตัวเนาะในหลัก10นะครับจะชน3นะครับจะชน3จะชน3แล้วก็จะชน4จะชน4โอ้ นะครับกินยายังน้อนะครับสมองคือเสียมครับแต่น้อนะครับ3มันไปวง2ไปนะปุ๊ดเป็นแห้งอยู่ เป็นแห้งอยู่นะครับเนาะ ได้3กับ4ครับได้3กับ4นะครับ แต่ว่าเลขหลัก10มันเป็นเลขคู่เด้ หลัก10มันเป็นเลขคู่มันจะเหลือตัวไหนทีนี้มันก็เหลือตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียวสำหรับในหลัก10ชนไป2ตัว3กับ4หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยชนตัวไหนหลักหน่วยชนไปที่เลข7แล้วก็เลข8 แล้วก็เลข2 7 8 2กับ3 4นะครับก็จะได้เลขไปที่3 4 3 4ในหลัก10หลักหน่วยได้ที่7 8 2 บืดบาน เป็นจังไดบาทเจ้าเอ้ย ได้6คู่3 7 3 8 3 2 4 7 4 8 4 2นะครับ ได้3ได้3ได้1ได้6คู่นะครับได้6คู่นะครับ3 7 3 8 3 2 4 7 4 8 4 2 บุด มาจากผัก นะครับ ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ บานที่นี่นะครับเนาะ หลักสิบเป็นเลขคู่ เลขคู่มีตัวเดียว นะครับ มาที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับผม แบบนี้นะครับเนาะนะครับออกมาเป็นแบบนี้ชัดเจนเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเนาะเอานะครับอันนี้เอามาเทียบกับสูตรหลักนะครับ สูตรนี้นะครับ ลงให้เพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับสูตร5ตัวสูตรมาตรฐาน ในงวดที่ผ่านมานี่757ก็ไปที่คู่57นะครับ คู่57เลยนะครับสำหรับใน ชุดนี้นะครับเนาะเดินดีนะครับเดินดี นะครับ แต่ว่าถ้าเฮาจับชุดไปเลยเนี่ยมันสิเป็นเลข25คู่นะครับ25คู่นะครับ แล้วก็มีคู่เบิ้ลด้วยนะครับเนาะคู่เบิ้ลเนี่ยเบิ้ลนะเบิ้ล22เบิ้ล00นะ22นะครับ แล้วก็22 00แต่จับคู่กัน98 92 97 99 90และ99นะครับ99นะครับ99 00 22นะครับแล้วก็08 02 07 09 00 28 22 27 29 20 38 32 37 39 30 48 42 47 49 40 25คู่นะครับ25คู่เข้าเทียบให้มันน้อยลงเหลือเลข6คู่พะนะบู นะครับ เอาบานที่นี่ ในวันนี้เนาะนะครับได้ของเป็นตัวนี้3คู่นะครับได้3คู่4 7 4 8 4 2 3คู่ นะครับ นี่นะครับเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์4เด้4อย่าลืมเด้ล้านเปอร์เซ็นต์ของเราได้4นะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเขียวเพียงสำนี้ล้านเพื่อนไปเลยเด้ล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับเอาขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับผม มาสุขทุกคนนะครับเนาะเอากาลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ